ปัจจุบันคนไทยใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกาย การบริหารสุขภาพจิต และก็ในเรื่องของอาหาร อาหารนี้เป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของของทุกๆคนนะครับ เมื่อล่าสุดเนี้ยกระทรวงสาธารณสุขก็มีการสำรวจในเรื่องของพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อปรสิต และก็ความชุกของปรสิตในประเทศไทย ก็พบว่าพยาธิปากขอนะฮะเป็นพยาธิที่พบมากที่สุดรองลงมาคือพยาธิใบไม้ตับ พยาธิแส้ม้าไส้เดือน พยาธิตืดเหล่านี้นะครับ ซึ่งการติดเชื้อเนี่ยก็มีความแตกต่างกันไปนะครับสำหรับพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อคนไทยส่วนหนึ่งนะครับ ก็ยังมีการบริโภคอาหารที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อปรสิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การรับประทานปลาดิบ รับประทานเนื้อหมูดิบ เนื้อวัวดิบ รวมถึงผักสดที่ล้างไม่สะอาดนะฮะ ล่าสุดเหมือนกันนะฮะ ทางนักวิจัย ก็มีการสำรวจเกี่ยวกับ การปนเปื้อนหนอนพยาธิในผัก นะครับ ที่พบก็คืออย่างเช่นผักกาดขาว ผักบุ้ง คะน้า ผักหอม ผักชีอะไรเหล่านี้ มีการปนเปื้อนของพยาธินะครับ พยาธิหลักๆที่มีการปนเปื้อนในผักเหล่านี้ก็อย่างเช่นพยาธิปากขอ พยาธิเส้นด้าย พยาธิแส้ม้า แล้วก็ไส้เดือน ดังนั้นถ้าหากว่าท่านจะเลือกซื้อผักหรือท่านปลูกผักเอง ก็ควรจะมีการล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างผักที่มีมาตรฐานนะครับ ก็จะทำให้ท่านปลอดภัยจาก เชื้อปรสิตตัวน้อยๆนี้ได้นะครับ
ประเทศไทยของเรานะคะก็เป็นประเทศที่อยู่ในเขตร้อนชื้นนะคะ ฝนตกแล้วก็ดินมีความชุ่มชื้น แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มาก เพราะฉะนั้นอาอาชีพที่สำคัญนะคะก็คืออาชีพเกษตรกรรมในการปลูกผัก แล้วก็ประกอบกับในปัจจุบันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยซื้อผักจากตลาดมารับประทานนะคะ กระบวนการในการปลูกผักเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผักเจริญเติบโตงอกงามก็คือปุ๋ยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องปุ๋ยคอกเนี่ย ทางศูนย์วิจัยของเราเนี่ยก็ได้สำรวจโดยทั่วๆไปนะคะ สิ่งที่เราพบเห็นนะคะ ปุ๋ยคอกเนี่ยก็มาจากมูลสัตว์ มูลวัว แล้วที่สำคัญที่น่าเป็นห่วงมากก็คือมาจากอุจจาระของคนเราเนี่ยค่ะ ที่เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดการติดเชื้อโรคหนอนพยาธิในคนได้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงตัวโรคก่อนแล้วกันนะคะ หลังจากที่เรารับประทานผักสดที่อาจจะล้างไม่สะอาดเข้าไป แน่นอนว่าตัวพยาธิตัวนี้มันก็จะไปเจริญเติบโตอยู่ในทางเดินอาหารของมนุษย์ อาหารสำคัญของ หนอนพยาธิของพยาธิของเขาเลยเนี่ยสิ่งที่ เขาใช้ก็คือ สารอาหารจากผนังลำไส้ของมนุษย์เราเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือหนึ่งภาวะขาดอาหาร ตัวคนไข้เองเนี่ยอาจจะมีเรื่องของท้องไส้ปั่นป่วน หลังจากที่พยาธิเกาะอยู่ที่ผนังลำไส้ดูดอาหารจากตัวเราเองเนี่ยคนไข้อาจจะมีความรู้สึกว่าอ่อนเพลียหงุดหงิดเหนื่อยง่ายนะคะตรวจร่างกายอาจจะพบภาวะซีดนะคะซึ่งตัวพยาธิเองก็จะดูดสารอาหารจากเราไปนี่แหละค่ะหลังจากนั้นแล้วนะคะกระบวนการรักษาเนี่ยง่ายมากก็คือให้ยาถ่ายพยาธิแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำไว้ก็คือเรื่องการป้องกันนะคะโดยเฉพาะการล้างผักที่ถูกวิธีค่ะซึ่งศูนย์วิจัยของเรามีองค์ความรู้ในจุดนี้มาเผยแพร่ให้ทางทุกท่านได้รับฟังหลังจากนี้ค่ะขอบคุณค่ะ